สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพอด้วยค่ะไม่เจอกันนานเลย
สวัสดีครับคุณโบครับ นานมาก หลายเดือนนะ หลายเดือนอยู่
หลายเดือน แต่เราเจอกันวับวับแวบแวบ
ใช่ใช่
เราก็ไม่มีโอกาสได้มาทำคลิปเลย
จริงจริงจริง
นัดตัว <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะเซเลบค่ะ หาตัวจับยาก
โอ้ย มีงานใหญ่กำลังจะมา
โอ้
ไม่รู้คลิปนี้จะออกก่อนหรือหลังเนาะ
อุบไว้ก่อน
อุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อน
ขออนุญาตตัดนานนิดนึง
โอเค วันนี้มาดมอะไรกันครับเนี่ย
โอเค วันนี้นะคะเป็นแบรนด์ของเกาหลีค่ะ ชื่อว่า Youssoful โบอ่านชื่อถูกไหมคะ
นี่เลยนะ
Youssoful
Youssoful โอเค
ค่ะของเกาหลีนะคะ ก็คือมีเพื่อนๆอยากรู้ว่า แบรนด์นี้ดีอย่างไร ดีไหมกลิ่นเป็นอย่างไรบ้างนะคะ
ครับ
นี่ก็มาจากเกาหลีเลยตอนที่โบไปเที่ยวก็ตอนที่เข้าไปในช็อปเขาอะค่ะช็อปเขาก็จะมีให้เราทดลองได้ ทั้งหมดเลย พนักงานพูดภาษาอังกฤษได้ แล้วก็อธิบายกลิ่นได้ดีอ่ะมาลองกันที่กลิ่นแรกเลยนะคะ กลิ่นนี้ชื่อว่า Star Mesto Star Mesto นะคะ ก็เลือกไม่ยากนะคะ ในร้านกลิ่นค่อนข้างจะเป็น niche ทั้งหมดเลย ทำอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับอ่ะแล้วก็มาดม อันนี้เป็นแก้วช็อต จริงๆ วิธีเนี้ยได้มาจากตอนที่ไปทำคลิปคุณทอม
อ๋อ
ใช่ มันจะเก็บกลิ่นดีอุ้ย
packaging เขาสวยนะคะ
feel เหมือนธรรมชาติเนาะให้ความธรรมชาติค่อนข้างสูง
ค่ะ ใช่ กระจายตัวดี
ครับ
นี่ออกสบู่หน่อยไหมคะ
musky ใช่
musky floral
green floral
ใช่ค่ะ ก็เป็นกลิ่นเข้าถึงง่ายไหมคะ
ผมว่าง่ายนะ
ง่ายเนาะ
ผู้ชายได้ผู้หญิงได้ยูนิเซ็กซ์กลิ่นแนวธรรมชาติ
อ่าฮะ
แต่แน่นอยู่นะ ดูเหมือนใสๆ
ใช่
คุณโบเคยลองใช้ตัวแบบ
เคยลอง
เต็ม
เต็มๆ เคยลองแล้วค่ะทั้งวัน คือแน่นกระจายดี คือโอเคนะ ด้วยราคาที่1,000กว่าบาท ถ้าตีเป็นเงินไทยเราค่ะ
ๆอ
มันืเนาะ
ม กี่ ml ครับ อันนี้น่าจะ50
50 ml เลยค่ะ
50 ml
อืม
ให้ความธรรมชาติแต่ยังรู้สึกได้ถึงความสังเคราะห์เนาะ
เคมีใช่ไหม
มีความเคมีนิดนึง ก็คือถ้าจะธรรมชาติหมดเนี่ย มันจะมีเรื่องของความติดไม่ทนความฟุ้งกระจาย
อ๋อ
มันก็ต้องเลือกระดับหนึ่ง แต่ว่าความรู้สึกมันยังเป็น floral green
ค่ะ
โอเคอยู่ สะอาดสะอาด
มีแขกมา
อ๋อดีครับเราสองคน
โอเค ตัวต่อมา ตัวนี้ชื่อว่า Birch Royal เนาะ เธอ เอาใกล้ๆดูใกล้ๆ
ลืมเอามาเหมือนกัน
สปอนแว่นต้องเข้า <laughs> สปอนเซอร์แว่น
จริงจริง
ไม่ใช่สปอนเซอร์น้ำหอมนะ
โอเคขอบคุณครับ
จริงๆผมชอบกลิ่นนี้ค่ะ
โอ้ มีความ woodsy มากกว่า
ใช่
อันนี้คือ เมื่อกี้เป็น floral fruity เนาะตัวนี้มีความ
ใช่ค่ะ
woody ขึ้นมา
กลิ่นค่อนข้างสากๆ musky ทึบๆ
มีความกำยาน มีควันมีความอบอุ่นมี spice
ใช่ค่ะ
โอ้ยดีเลย
ดีตัวนี้ดี
นุ่มนุ่ม แต่ amber แบบหนักอยู่
หนักอยู่ คือกลิ่นหนักนะทุกคน ใครบอกว่าน้ำหอมเกาหลีเบา
ไม่ไม่ไม่ตัวนี้ไม่
ไม่ แล้วก็จริงๆแล้วตัวนี้ยี่รังยี่รัง ไม่รู้สึกเลยเนาะว่าเป็นกระดังงา
อืม บางๆได้อยู่ได้อยู่บางๆแต่ว่ามันใช้ไม้เข้ามาทำให้มันค่อนข้างกลมเลยนะ
หรอคะ หรอคะ อ๋อ
ดีครับดี
ชอบกลิ่นนี้ค่ะ เขาจะกระจายตัวดีแล้วเขาก็เป็นกลิ่นที่เหมือนกลิ่นดินดินตอนใช้งานนะคะ
ใช่
กลิ่นนี้คือแปลกอยู่ ตัวนี้คือแปลกว่าชอบตัวนี้นะคะ Birch Royal นะคะ ก็เป็นกลิ่นกระจายตัวดีแล้วก็ติดทนนานมากๆนะคะ
ใช่
ตัวหนึ่งค่ะ
เพราะ birch นี่คือเหมือนไม้ birch แต่มีความควันความไม้
ไม้ Birch ใช่
ครับผม
ตัวสุดท้ายนะคะกลิ่นนี้ชื่อว่า เบเลนเนาะ
เบเรนเบเรน
เดี๋ยวจะขึ้นชื่อไว้ให้นะคะ ตัวนี้คือซื้อง่ายเลยตัดสินใจเลือกง่ายมากเลย แล้วก็ไปที่นี่นะคะ ก็จะเห็นดอกไม้ชนิดนี้เยอะมาก
โอ้ คล้ายๆ Lily of the Valley เนาะมีความเขียวความลิลลี่ดอกไม้ขาว
ใช่ เขียวเขียวขาวขาว
ใช่
เขียวขาวแต่ว่ามันคือกลิ่นทิวลิป
อืม
เราไม่มีกลิ่นเนาะกลิ่นทิวลิปมันเป็นกลิ่นจินตนาการ
อืมอืม ใช่ใช่
ค่ะก็จะ
ก็ได้อยู่นะแต่มันมีทิวลิปแบบเขียวมีใบเยอะหน่อย
ใช่ แต่ตัวนี้ติดไม่ค่อยทนค่ะ ตัวนี้ก็ความใสของเขาก็จะเป็นประมาณนี้กลิ่น
ใช่ใช่
เพราะนั้น ตามความชอบนะคะ ก็คือโบชอบตัวนี้มากสุด มันจะมีความแบบแปลกใหม่ แล้วก็ดูว่าหายากนะคะ ตัว Birch Royal ค่ะ
สามตัวนี้คนละแนวกันเลย
ค่ะ
นะครับอย่างตัวแรกชื่อ Stare Nesto ตัวนี้เหมือนมีความ
ค่ะ
floral ชัดชัดกว่า
ใช่
เด่น floral fruity ที่เด่น
มีความดมง่าย mass นิดนึง ไม่ได้ล้ำมากนะ
เหมือนน้ำยาปรับผ้านุ่มอะไรอย่างนั้นสะอาดสะอาดนะครับส่วนตัวสอง
ใช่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  ใช่
ตัว Birch Royal Birch นี่น่าจะ คล้ายๆแบบแนวกำยานแนวอาหรับ
เจ อ๋อเหรอ
ครับ Birch
อ๋อ
เหมือน Burj Khalifa มาทางอาหรับ
อ๋อ
ก็คือ
มีหน้าละกลิ่นจะออกไปทางแบบตะวันออกนิดนึง
ใช่มีความกำยานความ spice ความไม้ขึ้นมา
ใช่ค่ะ ใช่
ครับ ส่วนตัวนี้ถ้าใครชอบแนวเขียวดอกไม้ขาวตัวนี้จะเขียวชัดเขียวใบ ตัวนี้จะใช้สารพวกแนว mugenol
เหรอคะ
ใช้คือเป็นกลุ่มของ Lily of the Valley
เขียวดีนะ
ใช่
ตัวนี้หอม
ประมาณเนี้ย หอมหอมหอมแปลกมีเอกลักษณ์ทั้งสามตัวเลย แต่ก็ยังใช้ง่ายนะครับ
น่าสนใจไหมคะแบรนด์นี้
ด้วยราคาแล้วก็ปริมาณโอเคเลยแหละ
อ๋อ
ใช้ง่าย
ใช่ใช่ใช่
ใช้ง่ายใช้ง่าย
ถือว่าโอเคเลยนะคะ ก็แนะนำค่ะ ถ้าใครไปเกาหลีใต้นะคะ ก็อยู่กรุงโซลค่ะ เป็นช็อปน่ารักมากเลยค่ะแต่ว่าวันนี้ก็ขอบคุณคุณพอมากเลยที่ทำมาร่วมแจม
ยินดีครับขอบคุณครับ
สำหรับน้ำหอม Youssoful ค่ะแล้วก็เจอ
เป็น first impression เลย
ใช่ใช่ใช่แล้วก็เจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบายค่ะ
ใช่ใช่แล้วเจอกันใหม่ ครับ ครับ สวัสดีครับ